เมนูนี้เป็นการรวมตัวกันของน้ำพริกสุดแซ่บกับสามชั้นสุด love ค่ะ ชีวิตติดครัววันนี้จะมาแจกสูตรเมนูสามชั้นผัดน้ำพริกกะปิใส่หน่อไม้กรุบๆบอกเลยว่าใครกินต้องติดใจ อร่อยจนต้องร้องกรี๊ดออกมาแน่นอน หมูสามชั้นนุ่มๆเอามาผัดกับน้ำพริกกะปิแบบถึงเครื่องถึงใจมากใครอยากจดสูตรแล้วก็ตามเจมาเข้าครัวกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำหน่อไม้ต้มมาหั่นแบ่งเตรียมเอาไว้ก่อนผ่าแบ่งตรงกลางเป็น2ซีกนะคะ แล้วจากนั้นก็นำมาหั่นแฉลบให้เป็นชิ้นขนาดเท่าๆกัน หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ค่ะ ต่อมาก็เอาหมูสามชั้นมาหั่น เจ๊ซื้อมาจากตลาดค่ะ ก็จะต้องเอามาหั่นสไลด์เอง หั่นหนาหั่นบางแล้วแต่ความชอบได้เลย แต่เดี๋ยวนี้ที่ร้านขายอาหารสดตามห้างใหญ่ๆ เขาก็มีแบบหั่นสไลด์มาให้แล้วนะ ซื้อแบบนั้นมาก็สะดวกดีเหมือนกันค่ะ หั่นเสร็จก็นำไปพักไว้ แล้วต่อไปเราก็จะมาตำน้ำพริกกันต่อเลย ใส่พริกจินดาและกระเทียมลงไปโขลกลงในครกค่อยๆตำนะคะ เดี๋ยวพริกจะกระเด็นเข้าตาเอาได้ ตำให้ละเอียดได้ที่แล้วก็ใส่กะปิลงไป วิธีเลือกซื้อกะปิต้องเลือกที่เนื้อของกะปิละเอียด เป็นเนื้อเดียวกัน มีความสม่ำเสมอ เหนียว ไม่แห้งหรือเปียกเกินไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บและผงนัวลงไปเล็กน้อย นี่แหละเคล็ดลับความอร่อย จากนั้นก็ตำทุกอย่างให้ละเอียดเข้ากัน กลิ่นกะปิที่หอมอยู่แล้วเจอกับพริกกระเทียมเข้าไปนี่ โอ้โห จัดจ้านมาก ต่อมาก็ปรุงรสด้วยน้ำปลา บีบมะนาวลงไปเพิ่มความเปรี้ยวใครชอบเปรี้ยวๆก็ใส่ไปหลายๆลูกได้เลยค่ะ เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อย หลังจากนั้นก็ค่อยๆโคเลโคเลทุกอย่างให้เข้ากัน กลิ่นน้ำพริกกะปิคือหอมมาก ชวนให้นึกถึงอาหารฝีมือแม่กับยายที่บ้านเลย เมื่อได้ที่แล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มผัดสามชั้นกันเลย ขั้นตอนต่อมาตั้งกระทะไฟกลาง เทน้ำมันลงไปเล็กน้อย เมื่อน้ำมันเริ่มร้อนแล้วก็นำกระเทียมบุบที่เตรียมไว้ลงไปผัดในกระทะผัดคลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนสุกและส่งกลิ่นหอมเลยนะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หมูสามชั้นที่เตรียมไว้ลงไป ผัดรวมกันในกระทะได้เลย ผัดคลุกเคล้าไว้ทั่ว ใครเป็นสามชั้น lover แบบเจบ้าง ของโปรดสุดๆ ผัดจนหมูสามชั้นสุกได้ที่แล้วก็ใส่หน่อไม้ต้มที่เตรียมไว้ลงไป แล้วจากนั้นก็เทราดน้ำพริกกะปิลงไปให้ทั่วกระทะ กลิ่นหอมฟุ้งมากแม่ เตรียมหุงข้าวสวยร้อนๆไว้เลย ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันต่อมาก็ใส่มะเขือพวงลงไป ตามด้วยพริกขี้หนูเพิ่มความแซ่บ ผัดคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบ โอ้โห อยากให้ทุกคนได้กลิ่นแบบเจมาก รับรองว่ามีน้ำลายไหลแน่นอนค่ะ เมื่อผัดทุกอย่างสุกจนทั่วและได้ที่แล้วก็ยกกระทะเตรียมใส่จานจัดเสิร์ฟได้เลย เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะกับเมนูสามชั้นผัดน้ำพริกกะปิ ใส่หน่อไม้กรุบๆผัดกับน้ำกะปิแบบเข้มข้นถึงรสชาติ เค็มนัว กลมกล่อมกำลังดี กินกับข้าวสวยร้อนๆบอกเลยว่าฟินหลาย สำหรับใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว IG TikTok ติด Cooking และกด Subscribe ชีวิตติดรีวิวด้วยนะคะ